ทีมในประวัติศาสตร์ที่เคยตกชั้นแล้ว กลับขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไวที่สุดนะครับ ให้เวลาคิด สาม วิ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วนะ นั่นก็คือ เลสเตอร์ซิตี้ครับผม เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ผู้ก่อตั้งโดย King Power นะครับ เจ้าของสโมสร โดยเป็นคนไทยด้วยนะ เจ้าของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ และในเมื่อเจ้าของทีมเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ เขาจึงได้ทำการจ้างวานคนไทยด้วยกันเนี่ยมาเป็นผู้จัดการทีมนะครับ นั่นก็คือพี่จ๊าบนั่นเอง โดยสิ่งหนึ่งนะครับที่พี่จ๊าบเข้ามาในเลสเตอร์แล้วเขาอยากจะทำมากที่สุดนั่นก็คือ ดึงนักเตะชาวไทยเข้ามาเล่นในทีมเกาะอังกฤษครับผม ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับโค้ชคนใหม่ของเลสเตอร์จ๊าบได้กลับเข้ามาคุมในอังกฤษนะ จากที่ไปโลดแล่นทางฝั่งอิตาลีมา ซึ่งไม่จบเลยนะ ไม่ได้ทำจนจบ ยี่สิบหก มาอีกก็ถือว่าลองอะไรใหม่ๆเป็น ยี่สิบหก เลยแล้วกันนะครับ กลับมาที่อังกฤษมาคุมทีมคนไทยเลยแล้วกันสำหรับพี่จ๊าบ อย่างแรกขอมาดู squad ของทางด้านนักเตะเลสเตอร์ก่อนนะ ว่ารุดฟันนิสเตลรอยเนี่ยเขาเหลืออะไรไว้ให้เราบ้างนะครับ ผมจะเน้นที่ถ้ามาทำเลสเตอร์เนี่ยผมขอเน้นอายุน้อยๆนะครับ เพราะว่านักเตะอายุน้อยๆนี่น่าจะเป็นอนาคตของเรา แต่ผมคิดว่าผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่จะทำนั่นก็คือ ดึงนักเตะชาวไทยมาเล่นในทีมครับ มีในหัวละคนหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็นใคร โดยเข้ามาอันดับแรกเนี่ย โดยที่พี่จ๊าบจะเปลี่ยนนะ ก็คือเปลี่ยนเป็นแท็กติกนะครับ เปลี่ยนแท็กติกก่อนเลย นั่นคือ quick counter สิ่งที่เขาถนัดที่สุด แต่พอเป็น quick counter เนี่ย ก็จะเล่นมาตั้งแต่แมนยูไหมแมนยูเป็น quick counter กับเอ่อ quick and rush เนาะ มันก็จะดูจำเจไป จับทางง่ายหรือเปล่า ไม่รู้สำหรับพี่จ๊าบนะ ผมเลยคิดว่าอาจจะเป็น park the bus นะครับ นั่นก็คือแบบสไตล์แบบมูรินโญ่อะแบบรับแน่นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมส่วนมากที่ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่เล่นกับแมนยูมาเนี่ย คือปัญหาคือเราโดนเยอะ แต่ว่าเราได้เยอะด้วยไง เราก็เลยแบบกลับไปเล่น ยู ซี แอล ได้นะ ส่วนโรม่าเนี่ยก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เสียเยอะเหมือนกัน เสียไปเกือบร้อยลูกอะตอนที่เล่นโรม่านะ แต่ว่าตอนนั้นมีซานเชสแบกไง ก็เลยยิงเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าแท็กติกที่พี่จ้าไปใช้กับเลสเตอร์เนี่ยจะเป็น park the bus นั่นคือแผนรถบัสนั่นเอง แผนน้ำมู แล้วโดยแผนที่พี่จ้าบการยืนตำแหน่งที่พี่จ้าบจะใช้นะครับ นั่นก็คือ สี่ สาม สาม holding midfield คือผมว่าแผนนี้น่าจะเป็นแผนที่สมดุลที่สุดสำหรับผมนะ มาดู quest ของบอร์ดบริหารกันก่อนนะครับสำหรับที่ให้พี่จ้าบมาในปีนี้นั่นก็คือชนะทางด้านลีกก็คือชนะแชมเปี้ยนชิพลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับเพื่อขึ้นกลับไปพรีเมียร์ลีกและอีกอันหนึ่งก็คือเข้ารอบ สิบหก ทีมใน เอฟ เอ ครับนะครับอุ้ยก็ชิวๆแต่ว่าผมตั้งค่าทางด้านเอ่อบอร์ดของของบอร์ดบริหารเนี่ยไว้ยากมากนะครับ แล้วก็การซื้อขายก็เป็น realistic นะครับผม บอร์ดที่เล่นก็เป็น Ultimate เหมือนกัน ก็ ไม่เคยลองด้วยนะ ยังไม่ได้ลองเล่นเลยก็มาลองเนี่ยว่า ยี่สิบหกเนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วขอมาดูทางด้าน Academy ของเราที่ หลงเหลือไว้นะครับ ไว้มี เจส เดอะบอย ว้าย <laughs> แต่ว่า เดอะบอย คนนี้เล่นเป็นผู้รักษาประตูอะอายุสิบหกอุ้ย potential เก้าสิบสี่ เฮ้ยมีอันนี้ปะ one on one ปะ ไม่ไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่ว่า potential ดีอายุสิบหกแล้วขอดึงขึ้นชุดใหญ่ก่อนคนแรกนะครับ แล้วอีกคนเนี่ย อุ้ยสองคนเลยทางด้าน โอ้โห ชื่ออ่านยากจังวะ เบลาดี้เหรอ เบลาดี้นะครับ ก็เป็นดาวรุ่งปีกขวา อายุสิบเจ็ด สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็มี ตีไซก้อย กับทางด้านวิพาร์ต ดึงขึ้นไปก่อนเลย อีกคนฟาเบียนวาด ก็อายุสิบเจ็ดเหมือนกัน potential เก้าสิบเอ็ด ก็ดึงขึ้นไปก่อนครับ potential ดีๆนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ
นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย เกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขอ โละออกก่อน เดี๋ยวผมจะไปทำการหานักเตะดาวรุ่งจากประเทศไทยนะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้อยากทำเลสเตอร์แบบว่ามีคนไทยอยู่ในทีมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่ง เอ่อ scout หา scout ก่อน หาดีๆ จำไม่ได้ว่า Experience กับ Judgment เนี่ยมันอะไรสำคัญกว่าว่า แคสเปอร์ ผีน้อย เราจะส่งไปที่ ประเทศไทยเลยนะ ส่งไป หานักเตะประเทศไทย สาม เดือน ซึ่งอยาก ถ้าเรียงลำดับไปขอเรียงลำดับไปตั้งแต่เซนเตอร์แบ็กก่อนเนาะ เซนเตอร์แบ็กไปเป็น default stopper แล้วก็ ball playing นะครับ สามสไตล์นี้ ไปหาที่ประเทศไทยไป แล้วงบประมาณของบอร์ดที่ให้เรามาปีนี้นะ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้าน ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์นะครับ อืม คิดว่า อาจจะต้องไปหายืมหรือว่าไม่ก็ซื้อดาวรุ่งมา ใช้งานนะครับ เพราะว่างบแค่นี้นี่ไม่พอซื้อแบบว่านักเตะตัวจี๊ดจ๊าดมาได้แน่นอนนะ ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ โหแล้ว เอฟ ซี ยี่สิบหก ภาคนี้เหมือนจะมี Manager Market นะครับ เหมือนจะแบบว่า อ๋อเลือก อ๋อมันดูได้ว่าแบบ โค้ชคนไหน Job Security แบบว่าความปลอดภัยของเก้าอี้เหรอ โอ้ ที่มาหายละ ไม่โดนไล่ออกก็ต้อง สักอย่างเลยวะนะพี่จ๊าบ ตอนนี้ก็ยังคนอื่นเขาเซฟหมดกูโอเคเพราะเพิ่งมาไง อาจจะยังไม่ไว้ใจขนาดนั้นนะครับ ก็ทำสำหรับฟอร์มของ ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเลสเตอร์นะ ยังเป็นโอเคอยู่ ถือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่นะครับ มี watchlist ด้วยเราสามารถย้ายไปด้วย ก็จะได้เห็นเส้นทางเผื่อกลางซีซั่นอย่างเงี้ยแมนยูดึงกูไปคุม เอากลับมาอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ดึงกลับไปคุม ทางด้านแมนยูนะ ช่วงนี้ก็เละเทะเหมือนกัน pre-season ก็คงจะต้องเลือกถ้วยที่รวยที่สุดแล้วนะ ได้เงินเยอะสุดก็เป็น European International Cup นะครับ เจอทางทเวนเต้เหรอ เจอทีมทางฝั่ง โซนยุโรปไม่มีทีมอังกฤษเลยนะ ก็ถ้วยนี้แหละ เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับเมื่อกี้ ค่อนข้างที่จะกระตุก แต่ว่า เมื่อกี้ก็คือเราเซ็นทางด้านนิโคลัส มิเกลสันมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมนักเตะชาวไทย กับอายุ ยี่สิบห้า ปี ก็ผมเซ็นมาในตำแหน่ง rotation นะ ภาพอาจจะกระตุกกระตุกนะ ก็ขออภัยนิดนึง แต่ว่าได้เกรด F นะครับ ตามนั้นนะ พี่จ้าเปิดมา F เรียบร้อย ก็นี่ก็จะน่าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราลองไปเล่น pre-season นัดแรกก่อนว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับนักเตะชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะติดนิโคลัส มิเกลสันเป็นตัวสำรองไปด้วยนะ
Is Stuart Robson,
pre-season นัดแรกของเลส เตอร์ซิตี้นะครับผม
and we have pre-season group stage action from the European International Cup coming up for you.
เจอทางด้านอูเท ค วัน นี้ ไม่น่าจะ ห่างชั้นกันเท่าไหร่นะสำหรับ
It's Leicester City up against Utrecht.
เตะอูเทคกับนักเตะเลส เตอร์อูเทคเป็นฝ่ายเคลียร์
This is their first pre-season game.
เริ่มก่อนนะครับ
Time for
ดันกราบด้านล่างครับ โอ้โห เสียงแฟนบอลกระหึ่มสนาม อุ้ย เฮ้ย ตรงกลาง โอเค ล้ำหน้าไปก่อน มาแล้วครับทางฝั่งของอูเทค
El Karouani
ขึ้นเกมรุกกันบ้าง
moving the ball nicely
จังหวะนี้เอาแต่บอลมาไม่ดี เอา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 บอลหายได้ไหมเอายังได้อยู่ครับ
Forge ahead.
บอลอยู่ที่โซมาเล่เคลียร์ได้ไหมโอเค ถึงแรมซี่ครับ ผม
Ramsey has it.
ไปที่สคริปต์ อืมผมว่า park the bus ไม่เหมาะกับผมว่ะ
Soumaré.
นะผมชอบแบบวิ่งจุดจุดจัดจัดขึ้นหน้ากัน แต่นี่ว่ามันไม่มีตัวจ่ายเลยอะ
Hamza Chowdhury.
โอ้ติด เอาเอายังได้อยู่ เอาเสียบอลอีก
Well, that
corner ทางฝั่งอูเทค จังหวะนี้ไงขอเข้าไป ได้มงเคลียร์แต่ว่าแถวสองเขายังเก็บได้ โอเค ตัดสวยครับ มาดีวีดีมาดีวีดีไปเองก่อน เพื่อนวิ่งหน่อย ฝากแรมซี่ก่อนครับ แรมซี่เห็นวิ่งแล้วสวยมาดีวีดีโล่งๆเลย อายุเข้าตรงกลางหน่อย เราจะ tap in หรือว่าเราจะ cut back หรือยังไงให้แรมซี่มา แรมซี่มีช่องขอกดลูกนี้ super save ครับผม corner ของทางฝั่ง เลสเตอร์ซิตี้ครับ ขอเข้าไปอายุโล่งๆได้ไหมไม่ได้
And there's the delivery.
แต่ว่าแถวสองยังเก็บได้ครับผมโทมัส
Well, defensive resilience there.
ให้ไปที่ส คริปเอาสคริปมีช่องกดเลยแล้วกันลูกนี้โอ้โห โอ้แล้วครึ่งแรกก็หมดลงเรียบร้อยครับผม เลสเตอร์ก็ยังเสมอศูนย์ต่อศูนย์กับอูเทคอยู่นะ ด้านใน pre-season นัดแรก
Is the time.
corner ทางฝั่งอูเทคครับ จะเล่นสั้นหรือเปล่า เรียกเพื่อนมา เล่นสั้นครับ เล่นสั้นแต่ว่าโดนโอโคลี่โอ้ยเอาเซนเตอร์กูออกมาไกลจัง แล้วจิ้มได้ไหมเอาจิ้มได้สวยครับ บอลที่โซมาเล่โซมาเล่ไปไงดี ไปที่โอ้โห ไม่ค่อยวิ่งขึ้นหน้าแล้วจะโดนหรือเปล่า แล้วยิงลูกนี้โอเคปัดได้ครับผม เกือบโดนเรียบร้อย แล้วโดนสวนจังหวะนี้อูเทคด้านบนโล่งๆออกด้านบนครับ เฮ้ยตรงกลางเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าบอลกันหน่อย อุ้ยโอ้โหออกมาปิดมุมทันนะผม แม่เกือบโดนแล้ว เฮ้ย เอ้ยยังได้อยู่ยังได้ไหมโอ้โหไม่ได้ ตามติด อย่าให้เขาได้พลิกยิงตรงกลางโอ้ลูกนี้ เคลียร์ไปก่อนเอายังไม่พ้น ยังไม่ไปไหนอีก เอาปั๊มสวยมาก ไป วิ่งขึ้นไป น้องๆหนูๆอายิววิ่งแทงอายิว แล้วยกโอ้โหติดแฮนด์บอลไหมจานโอเคแฮนด์บอลนะผม เออเอาสวยดิ โดน tap in หรือเปล่า cut in หรือเปล่าเอ้ยเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ก่อนเอาแถวสอง ยิงลูกนี้โอ้โหโกกูเหนียวจัด เอ้ยเอามาด้านล่างโล่งๆโอ้ยโล่งๆโดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่าสวยบล็อกพักบัตมันแน่นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห จังหวะเอาตัวรอดมาได้เยอะอยู่นะ เลนบอลยาวเลยครับต้องไวโอ้โหแต่ว่าไม่ทันนะผม pre-season นัดแรกของเลสเตอร์ซิตี้ก็เสมอทางด้านยูเทคไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งเอ้ยศูนย์ประตูต่อศูนย์สิไปจำมาจากไหนดูทดเวลามา
Well, yes, Derek, probably not the best game.
ก็ถือ ว่า
I don't think either team played to their full potential.
อาจจะต้องปรับ เปลี่ยนแท็กติก
The final ball was often lacking, and the chances they did create, they were unable to take advantage of.
ให้เข้ากับนักเตะนะ ว่า ปาร์บัตเนี่ย มันมันแน่นก็ จริงนะแต่ว่ามัน
A bit disappointing, really, as I was expecting more.
มันยัง แบบว่า หน้ากองหน้าเรายังเล่นไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับแท็กติกนี้นะ โอ้เวสเตอร์การ์ดทางด้านเบนฟอร์ดยื่นซื้อมา สามจุดสาม ล้านนะครับกับอายุ ยี่สิบสอง ผมว่าจะปล่อยอยู่นะเพราะว่าอายุแกก็เยอะแต่ว่าแกมากประสบการณ์ก็จริงแต่ว่าก็ต้อง เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่เนาะเพราะว่า อายุก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเหมือนวิ่งอยู่ห้าสิบสอง สามสิบสองเองมั้งก็เดี๋ยวไปคุยกับทางด้านเบนฟอร์ดดีกว่าว่าเวสเตอร์การ์ดเนี่ยราคาอะไรยังไงแต่อยากได้เยอะกว่านี้สักสี่ล้านห้าล้านอะไรอย่างนี้ก็มาคุยกับทางด้านเบนฟอร์ดนะครับกับค่าตัวของเวสเตอร์การ์ดตลาดประเมินอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านโหยื่นมา สามจุดสาม มันจะไม่น้อยไปเหรอเฮีย ก็ขอสักสี่ล้านห้าได้ไหมโหเขายืนยันที่ สามจุดสาม ว่ะ อืมแต่ผมอยากได้สี่ห้าได้ไหม สี่จุดห้า โอเคปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยผมเวสเตอร์การ์ดคุยง่ายจังวะ ก็ถือว่าราคาโอเคนะผมกับอายุ สามสิบสอง เขาก็ได้กลับขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนาะผมว่าแท็กติก park the bus เนี่ยมันก็ยัง ถือว่ารับแน่นนะครับแต่ผมคิดว่ามัน มันยังรุกไม่สนุกเท่าไหร่อ่ะสำหรับผมคือสำหรับพี่จ้ามเนี่ยมันต้องรุกสนุกนะครับถึงแม้จะรับแน่นก็ช่างเถอะแต่ว่า รุกเกมรุกเนี่ยมันก็ต้องสนุกนะ เดี๋ยวผมจะขอลองเปลี่ยนเป็นเอ่อทางด้านติกิตาก้าดูนะครับเพราะว่า เน้นต่อบอลเนี่ยแบบว่าครองบอลต่อบอลเนี่ยมันจะน่าจะโอเคขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองหลายๆแท็กติกนะครับกับสำหรับนักเตะเลสเตอร์ เพราะว่าเรายังไม่รู้เนี่ยว่าแต่ละคนเนี่ยถนัดอะไรยังไงนะ แต่ว่าจะลองเป็นติกิตาก้าดูก่อน ผมไม่อยากไปเล่น quick counter แล้วเบื่อ นะ ก็ลองติกิตาก้ากันไปก่อนนะครับ โดย line up วันนี้นะครับ ผมเปลี่ยนตัวจริงของนัดที่แล้วออกทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ส่งสำรอง แล้วก็ดาวรุ่งของเราลงนะ ก็จะมีทางด้านวาดนะครับเบลดี้ แล้วก็เดอะบอย ผู้รักษาประตู สาม คนที่เราดึงขึ้นมาจาก academy นะ แล้วก็มีนิโคลัสมิเกลสันสตาร์ทเป็นตัวจริงนะ ทางด้านแบ็คขวาครับผม ก็วันนี้เจอกับทางด้าน อะไรนะซา ซัสซัสซูโลเออ ก็ ไปลุยกันดีกว่า
And my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
ก็ pre-season นัดที่ สองของเลสเตอร์นะผม วันนี้ เจอกับซัสซูโล ของทางด้าน อิตาลีนะวันนี้
And we have more live action from the pre-season second group stage. It is Sassuolo against Leicester City.
ซัสซูโรโอ้ยซัสซู โรเป็นฝ่ายเขียวเริ่มก่อนมาในชุด
After that first half, I'm sure we'll see a lot of squad rotation.
สีเขียว นะครับสีประจำ สโมสรของเขา แล้วยกไป โอ้โห บอลยาวลูกนี้ถึงด้วยครับ ไม่ล้ำด้วย แล้วลูกนี้เฟสบล็อกได้แล้วยิงซ้ำปัดออกไป ดาวรุ่งของเราเดอะบอย corner ของทางฝั่งซาซูโร่ cross มาหลอกลิซันแล้วโมงนี่โอ้โหเดอะบอย ไอ้เหี้ยปัดปลายมือ เราได้ส่วนครับจังหวะนี้ วิ่งกันหน่อยเฮียเฮียเฮียวิ่งกันหน่อย มาที่คีเทนเซนครับ แล้วเปลี่ยนแกนไปถึงไหมไม่ถึง โอ้โห เราเป็นตีกิตาก้านี่หว่าเฮียลืมไป ยังไง โอ้ยแล้วแทงมารับเปล่าโอ้โหไม่รับด้วย แล้วลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์นะผม กูแทงมาสวยมากลูกนี้ เดอะบอยก็ปิดมุมไม่ทันนะครับ พินีพินามอนที่เหรอ โอ้ซาซูโร่ขึ้นนำไปก่อนเรียบร้อยครับ
Can see it again.
เออเราประกบ เนี่ยลูกนี้ไม่ล้ำนะครับเหมือนเฟสจะเป็นตัว
He does so well to skip beyond the defender.
สุดท้ายนะ
It just buys him that bit of time to get his shot away.
ก็เรียบร้อยโดนนำ ไปก่อน
That's a really nice goal.
แต่ว่าจังหวะนี้สวยมากวิ่ง
Well, that's a sign of a well-organised defence.
วิ่งออกมาตัดได้ โอ้โห แต่ว่าไม่ทันนะผม
And with that, the first half comes to an end here in Turin.
หมดไปแล้วกับ ครึ่งแรกซัสซูโร่ขึ้น นำเลสเตอร์ซิตี้ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ก็ อืมพอเป็น หรือว่า แท็กติกเรายังไม่ลงตัวกับนักเตะเท่าไหร่นะ เพราะว่าเปลี่ยนแท็กติกมาก็อาจจะทำให้งงๆนะนักเตะเรางงกับแท็กติกที่ต้องเล่นนะครับ แล้วแทงมาที่เรดสวย เอิบ มิเกลสันเติมแลบมาแล้วนิโคลัสมิเกลสันขอต่อไปลูกนี้ได้แอสซิสต์แม็ก ขอสวยแล้วครับ แต่ว่า หลักโดนบังไม่ดีเท่าไหร่ ซาซูโรมาด้านกาด้านบนครับ เอาไหลมาตรงกลาง ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย เอาแล้วตรงกลางโล่งๆยิงลูกนี้ เอาเดอะบอยปัดได้โอ้โหบอลสปินจัด ออกข้างไปครับ เกิดแล้ว สวยเจมใครไม่รู้อะแทงเข้าไปที่เบอร์นาดี้ครับ เบอร์นาดี้วิ่งไปก่อนใช้ความเร็วที่มีทั้งหมดในชีวิต เลดวิ่งแล้วสวย แทงมาลูกนี้ไม่ล้ำ เอียงเอียงลูกนี้หนึ่งหนึ่งครับผมโอ้โหดาวรุ่งเรา ของดีว่ะคนนี้ทางด้านเบรดี้ เพิ่งพูดว่าเลดอะเป็นนักเตะที่จ่ายบอลไม่ดีแต่ว่าแทงสวยมากนะครับลูกนี้
Through on goal, he just
แล้วก็คาเรนซ่าเนี่ยดึงตัวประกบ ดีด้วยนะเมื่อกี้
What a great finish.
เอียงเอียงปั่นเข้าไป จังหวะนี้อย่าให้เขาพลิกอย่าให้เขาพลิกเอ้ยเฟสเอาเดอะบอยโอเค แม่เฟสปล่อยให้เขาพลิกง่ายจังวะ ได้เดี๋ยวรอกองหลังดาวรุ่งเรามา
Credit to the keeper.
ทางด้านซัสโซโลขยับแล้วนะผมส่งทางด้านมาติส นีบัญญามาสิตมาแทนบูโรกานะครับ เพราะว่าตอนเล่นอันนั้นมันเราเล่นทีมใหญ่ๆไงแต่ว่าก็โอเคครับโอเคอะไรล่ะ สวยแล้วไงแทงมาลูกนี้มิโกซันมิโกซัน อย่าให้เขาได้พลิก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยิงลูกนี้โอ้เดอะบอย เอ้าโดนซ้ำแล้วเฟสทำอะไร โอ้ โดนไปที่เรียบร้อยผมลูกที่สองของปีนามินตี้ปีนามันตี้นะ โอ้ยโดนอะไรอย่างนี้เนี่ย ลูกนี้เดอะบอยเซฟแล้วนะครับแต่ว่าบอลกระเฉาะ อืมแล้วโดนซ้ำ จ่อๆเลยนะโล่งๆด้วย แล้วผมขยับหนึ่งคนนะครับส่งทางด้านดาก้าลงมาแทนคาเรนซ่านะ ก็วันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่นะครับคาเรนซ่า รีบเอาประตูคืนให้ไวครับเราดาก้าวิ่งแล้วเอาเลดทันไหม นิดเดียว แม่เลดวิ่งแทรกทางดาก้ามาแต่ว่าไม่ทันนะครับผู้รักษาประตูเขาออกมาตัดไวหมดหรือเปล่าโอ้หมดลงเรียบร้อยครับผม เรเตอร์แพ้กับทางด้านซัสซูโรสองประตูหนึ่งนะแต่ถือว่าวันนี้ได้ลองนักเตะชุดที่สองเนี่ยก็ถือว่า ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับพอเปลี่ยนแท็กติกเป็นติกิตาก้าด้วยอาจจะต้องเอามาปรับเปลี่ยนกับชุดหนึ่งนะ ก็ถือว่าวันนี้โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่เรียบร้อยครับผม อะไรนะชื่ออะไรนะเวนสกาด ไปเรียบร้อยโหตัวยังใหญ่นะเอาจริงอะใหญ่กว่าพี่จ้าบอีก ไปแล้วครับเวสกาดไปเบนฟอร์ด สี่จุดห้า ได้เกรดอะไรเอ่ย โอเคเกรด A ครับผมถือว่าเกรด A แรกในการคุมทีมเลสเตอร์นะ ราคาดีที่สุด สี่จุดหก โอเคไม่ดีไม่ร้ายห่างกันแค่แสนเองเดียวแสนเดียวเองนะครับ ก็ pre-season นัดที่สามนะครับสำหรับวันนี้ เจอทางด้านใช่ไหมนะโตเรส ทีมอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ฝั่งเลสเตอร์เขียวเริ่มก่อนนะครับมาในชุดสีน้ำเงินเหมือนเดิม วันนี้ผมส่งนิโคลัสมิเกลสันไปเล่นทางด้านแบ็กซ้ายนะไม่รู้ว่าจำไม่ได้เอามาแล้วครับหนึ่งสองมาแล้วดาก้าไม่มีช่องแล้วกดลูกนี้อุ้ยตัดเก็บทันไหม ให้แรมซี่กดเลยลูกนี้แล้วแรมซี่โอ้โหฉลับ โอ้โหดาก้า
Wasn't it? He deserves
เอาแล้วจังหวะนี้ฟาตาบูไปชิงคืนกลับมาได้ แล้วไหลให้ดาก้าลูกนี้ เอาแล้วเจมเปิดประตูหูยเซฟได้ไงวะเนี่ยลูกนี้เอาแล้วจังหวะนี้แต่ช้าโดนซูบาเล่ตัดได้วิ่งกันหน่อย แล้วมาแล้วมาดีวัดมาดีไอ้ยนะมันชื่อมาวิดี้ แล้ว cut back ได้ไหมดาก้าลูกนี้หนึ่งศูนย์นะผม เรียบร้อย มาแล้วครับ หนึ่งประตูศูนย์จากดาก้าเนี่ยผมว่าดาก้าเอาไปเล่นหน้าเป้าดาก้าเป็นหน้าเป้าธรรมชาติ
Well, I have to say, this is a really good goal.
มากกว่า อา ยิ วไง อายิว จริงๆคือเล่นปีก
Just look how well balanced he is.
ต่ำนะครับ พอดา ก้าก็มาเล่นหน้าเป้าจริงๆ
He knows he's going to be under pressure, but he shows great.
คือจะดี กว่านะ เรายกมาไม่ล้ำด้วยหรือเปล่าล้ำไหม ตกไปตรงกลางอีกทีนึง แล้วเออ tap in เข้ามาเดอะบอยนิโคลัสนิโคลัสเคลียร์โอเคสวยครับเราได้สวนจังหวะนี้แรมซี่กระชากขึ้นมาเองก่อนพาบอลขึ้นมาเองครับมาเดวิดีอยู่ด้านบน แล้วไหลมาโอ้โหวิ่ง อาจจะยากไว้หน่อยนะ ดาก้าครับ คืนไปที่โซมาเล่ แล้วมาที่เจมเจมมีช่องขอกดเลยลูกนี้แล้วยังเซฟได้แล้วเข้าไปซ้ำไม่ทันโอ้แล้วครึ่งแรกก็หมดไปที่เรียบร้อยครึ่งแรกก็หมดไปที่เรียบร้อยครับผมทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ก็พอมานัดนี้เนี่ย เห็นหลายๆอย่างดีขึ้นนะครับนิโคลัสก็ถือว่าทำหน้าที่ตัวเองได้ดีนะในครึ่งแรกนี้ เราตรงกลางเราก็ถือว่าสู้ฝั่งนู้นได้นะเอาแล้วยกมานิโคลัสเอาแล้ว tap ตรงกลาง เอ๊บอึ๊บยิงลูกนี้โอเคบล็อกได้ แล้วเคลียร์ได้ไหม เคลียร์ไปก่อนโอ้โหเคลียร์ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วโอ้โหโดนล็อกหายปะเนี่ยหายไหมเนี่ยบล็อกหน่อยเข้าบล็อกหน่อยเข้าแย่โอเคสวยครับบอลอยู่ที่ดาก้า เราได้สวนแล้ว สวนผักผลไม้ดาก้าวิ่งแล้วโล่งช่องนี้โล่งๆไปครับหลุดเดี่ยวแล้วดาก้า ดาก้าง้างลูกนี้สองศูนย์นะผมโอ้โหยิงไปแล้วสองลูกนี่แหละ แหมพอจะซื้อหน้าเป้าหน่อยผมเพิ่ม shortlist หน้าเป้าไว้คนหนึ่ง พอ
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
จะซื้อหน้า เป้าใหม่ เหมือนรู้นะ
They were so quick to break up from their defensive position,
เล่นดีมากครับผมดา ก้าลูกนี้ ยิงด้วยซ้ายนะ
and when he gets onto it, he decides.
ซัดไป เต็มๆแรมซี่แรมซี่เลาะไปก่อนให้ไม่ได้ครับคืนไปที่โซมาเล่ตรงกลางว่างๆครับ ฟาตาวูวิ่งแล้วฟาตาวูโดนบีบแล้วกดเลยลูกนี้โอ้โหเซฟได้แล้วได้ซ้ำไหม เอาเอาเอาอืมแรมซี่ขยันครับ แย่ <laughs> แย่ผิดทาง โอเคตัดได้ สวยครับ ยกไปตรงกลางดาก้าให้แรมซี่ครับ มาดาวิดี้ไปแล้วติดเครื่อง ทุกคนวิ่งกันมาหน่อยอึบ อึบ cut back ฟาตาวูสามศูนย์ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ฟาตาวูยิง ปิดกล่องให้กับด้าเลสเตอร์เรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์ เอ้ย เริ่มมาว่ะ เริ่ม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 ละ เริ่มเริ่มเข้ามือผมละ
Well, let's look at this again.
ลูกนี้ cut back เข้ามานะ
He's done superbly well to pick out a teammate here, and the finish is just as good.
ครับดาก้าวิ่งเลยไปหน่อยไม่งั้นได้แฮตทริกไปแล้ว เข้า ซ้ายฟาตาวู พอดีนะครับ
That's an excellent goal.
แล้วผมขยับห้าคนนะครับ กับเวลาที่เหลือน้อยนิดให้ได้ลงมา รับกลิ่นอายสนามกันหน่อย ส่งอายูมาปีกขวานะครับ คารันเซ่ คารันซ่า หน้าเป้า โหเปลี่ยนเยอะอะ
So underway again, but to my mind,
นะพูดวันนี้ก็ไม่ หมดอะ แล้วยกมา ตรงกลางยังได้อยู่โอ้โหหมดก่อนไม่งั้นได้สี่นะเนี่ย
Yeah, right place at the right time there.
เรียบร้อยผมเลสเตอร์ เอาชนะทางด้าน
Fans everywhere.
ตัวเรสเหรอ
Think of their
จำชื่อไม่ได้นะสามประตูต่อศูนย์นะครับ pre-season นัดสุดท้าย
All over the pitch. We saw good individual performances.
เราลองมา
We saw an attack which was always threatening, and they played really well.
นัดแรกเนี่ย park the bus ก็
What a performance that was today.
ถือว่า ยังรับแน่นแต่ว่าบุกไม่มันนะ แต่พอ มาเล่นตีกีตาก้าเนี่ย
No two ways about it. He really has brought his influence to bear on the proceedings.
นัดที่ สองเริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วนนัดที่สามนี่ เห็นผลได้เลยว่า โอเค มากขึ้นนะครับน่าจะพร้อม
Well, what more could you ask for?
ชนกับ
His build-up play was clever, his movement was dynamic, and he scored a couple of goals.
ในแชมเปี้ยนชิพนะ เพื่อ กลับไปคว้า
What a player he is.
ตั๋ว ไป พรีเมียร์ลีกนะ ทางด้านเลสเตอร์ ทีมจากพรีเมียร์ลีกสนใจเฟสนะครับ ก็ ผมคิดว่าอาจจะยัง อืมอาจจะอาจจะเออยังหรือว่าขายดีวะแต่เฟสอายุ ยี่สิบเจ็ด นะ โอ เจ็ดสิบสาม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ว่าอาจจะเทอะทะไปหน่อยแต่ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่า เราตอนนี้คือ squad ของเลสเตอร์เนี่ย นักเตะน้อยมากนะครับ ที่พอใช้งานได้จริงๆเนี่ยเหลือรอหา ยืมหา academy มาก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับนักเตะ ที่จะขายออกขายเข้าอะไรยังไง เพราะว่าเหลือเวลาตั้งเดือนหนึ่งนะครับสำหรับตลาดซื้อขายนะ ก็ part นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ part วันนี้ก็ พอไม่ได้ทำนานก็อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ และสำหรับ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ spoil นะว่าเราจะไปเซ็นนักเตะ เป็นตำแหน่งหน้าเป้าจากไบรตันแล้วกัน อ่ะ spoil แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็สำหรับ part นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย